สวัสดีจ้า ตอนนี้หญิงแย้กำลังจะนอนแล้ว <laughs> วันนี้จะมาบอกวิธีการนอนอย่างมีความสุขของหญิงแย้นะจ๊ะ เริ่มต้นจาก ทา eye cream ก่อน เป็นอันดับแรกหลังจากล้างหน้าสะอาดนะ ทา eye cream ทา eye cream อย่างมีความสุขก่อนนะ ไม่ใช่ด็อกเตอร์ยังนะจ๊ะ แล้วก็ หลังจากนั้น ลง วันนี้ Sleeping Mask ฮาดะนั่นเอง หรือแปลเป็นไทยอย่างว่าหาดา <laughs> ภาษายาวีหรือเปล่านะคะ เป็น turbo mask นั่นเองนะจ๊ะ อันนี้ไป <laughs> ซื้อตามน้องพลอยฝนมา <laughs> เห็นนางบอกว่ามัน the best ก็เลยลองซื้อมาบ้างนะคะ ต้องขอบคุณน้องมิวมากที่ ลดราคาพิเศษให้ด้วย แล้วก็เวลาทาเนี่ย ปาดแน่นๆ เนื้อเนื้อเน้นๆ แยะลองทามาแล้วสองคืน สุดยอด จริงๆเขาให้ทาแค่ แค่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 สัปดาห์ละสองวันเท่านั้น แต่แยะนี่ <laughs> สัปดาห์เดียวนี่แยะทาสามครั้งแล้วอะจริงๆไม่ควรนะคะ จริงๆทาแค่ทาแค่สองวันก็พอแล้วนะจ๊ะ หลีกเลี่ยงพื้นที่รอบดวงตา พื้นที่ที่เอ่อมีอาการเคืองง่ายอะไรพวกนี้นิดนึง เพราะมันเหมือนกับว่าเป็นสูตรเร่งรัดความสวยงามนะคะ หนาไหม ต้องทาหนาๆอย่างนี้นะจ๊ะ แต่ถ้าแต่ถ้าใครงบน้อยก็ทาบางๆ <laughs> ล้อเล่น ก็จริงๆจริงๆแล้วถ้าเป็นมาสเนี่ยเราควรจะทาให้หนาๆเข้าไว้นะคะ ปาดแน่นๆเลย แล้วทีเนี้ยยาก็จะรอให้มาสหน้าเนี้ยมันแห้งก่อน โดยการเป่าพัดลมหรืออะไรก็ได้ หรืออยู่ในห้องแอร์เย็นๆ แล้วก็ ก่อนนอนจริงๆเลยเนี่ยก็ทาแป้งไป เพราะว่ายาเป็นคนที่ชอบนอนตะแคงอะไรพวกเนี้ย ถ้าคนที่ชอบนอนตะแคงขอแนะนำอย่างหนึ่งเลยว่า ควรจะควรจะปะแป้ง เนื่องจากว่าการการนอนตะแคงเนี่ยมันทำให้หน้าเราไปสัมผัสกับหมอนต่างๆได้ ซึ่งหมอนเนี่ยมันเป็นที่รวมของฝุ่นและเชื้อโรคนะคะ ก็เลยจะแนะนำว่าไม่ควรนะคะ ถ้าสำหรับคนที่นอนตะแคงหรือนอนคว่ำอะไรอย่างนี้ ควรจะทาแป้งไว้ด้วย ตอนนี้ลงได้หนามากเลยนะคะ มันต้องลงหนาๆอย่างนี้อยู่แล้ว ใครลงบางๆอะเข้าใจผิดนะคะ แล้วก็มีเคล็ดลับอีกนิดนึง นอนให้มีความสุขอย่างไร ให้เราเนี่ยเลือกน้ำหอมที่เราชอบ แล้วก็ฉีดสักปึ๊ดหนึ่งนะคะ ฉีดที่แบบหลังหูอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ก่อนนอนจะได้มีความสุข ซึ่งกลิ่นที่ยาชอบแนะนำ recommend มาก โกลเอนะคะ <laughs> จุกหาย แต่มันหอมมากเลย จุกหายไปแล้วก็เลยมาใส่นอนแทน เอ้ย ก็เลยเอามาใส่ตอนนอนแทนนะคะ ก็พยายามบีบกันไปอยู่ กลิ่นมันจะแบบหวานหวานน่ะ เออ ถ้าใครชอบกลิ่นหวานหวานจะแบบมีความสุขกับกลิ่นนี้มาก มันหอมมากเลยนะพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก แล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งอันนี้หญิงเมย์ให้มานะคะ ต้องขอบคุณหญิงเมย์อมเรียมากๆเลยนะคะ หวานเหมือนกันนะคะ ยะจะเป็นคนชอบน้ำหอมกลิ่นหวานๆ แล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งแนะนำก็คือจะดอนะคะ หรือเจอดอนั่นเองนะคะ หลายคนก็คงจะใช้กันอยู่ โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนดีกว่านะคะ ขอบคุณดอกเตอร์ยังฮาดะดะอะอะอะ แล้วก็น้ำหอมโกลเอนะคะ ที่เป็น the best of the day จ้า แต่ขอบอกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใช้ฮาดะแล้วครีมอื่นไม่ต้องนะจ๊ะ ครีมนี้ เอ้ยไม่ใช่ครีมนี้ มาสนี้ตัวเดียวมันแน่นเวอร์ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะคะ โอเคปะ